คุณผู้ฟังเคยรู้ไหมว่า ธุรกิจที่เปลี่ยนโลก มักเริ่มต้นจากความหงุดหงิดเล็กๆ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ชายชื่อรีด เฮสติงส์ต้องจ่ายค่าปรับคืนวิดีโอสายให้กับ Blockbuster เป็นเงินสูงถึง สี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ เพียงเพราะเขาลืมคืนหนังเรื่องอพอลโล สิบสาม ความหงุดหงิดนั้นกลายเป็นคำถามว่าทำไมการดูหนังต้องมีค่าปรับ เขาจึงร่วมมือกับมาร์คแรนดอลฟก่อตั้ง Netflix ขึ้นมา ในยุคนั้น อินเทอร์เน็ตยังเป็นแค่เสียงสัญญาณหมุนโทรศัพท์ และผู้คนยังคุ้นเคยกับม้วนเทป วี เอช เอส ที่เถอะทะ แต่พวกเขามองเห็นความเป็นไปได้ในแผ่น ดี วี ดี ที่เพิ่งเปิดตัว ซึ่งมีขนาดเล็ก เบา และส่งทางไปรษณีย์ได้ง่าย นี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามที่ไม่มีใครคาดคิดว่า บริการส่งแผ่นดิสทางซองจดหมาย จะกลายเป็นผู้ล้มยักษ์ใหญ่ที่มีสาขาอยู่ทั่วทุกมุมโลก ในยุค เก้าสิบ หากเราพูดถึงการดูหนังที่บ้าน Blockbuster คือพระเจ้า พวกเขามีสาขามากกว่า เก้าพัน แห่งทั่วโลก มีพนักงานเป็นแสนคน และมีมูลค่าบริษัทสูงถึงหลายพันล้านดอลลาร์ โมเดลธุรกิจของ Blockbuster เรียบง่ายแต่ทรงพลัง คือการตั้งร้านอยู่ตามหัวมุมถนนที่คนผ่านไปมา ให้คนเข้ามาเลือกลูกกวาด ป๊อปคอร์น และเช่าหนังกลับบ้าน แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ กำไรมหาศาลของ Blockbuster ไม่ได้มาจากค่าเช่าเพียงอย่างเดียว แต่มาจากค่าปรับคืนสายหรือ late fee ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนเกือบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งหมด Blockbuster ในตอนนั้นแข็งแกร่งจนไม่มีใครกล้าท้าทาย พวกเขาเชื่อมั่นในประสบการณ์การเข้าร้าน การได้สัมผัสกล่องหนัง และการตกแต่งร้านที่เป็นเอกลักษณ์ โดยหารู้ไม่ว่า พฤติกรรมของผู้บริโภคกำลังจะถูกเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ด้วยเทคโนโลยีที่เล็กลงเท่าฝ่ามือ ขณะที่ Blockbuster เน้นให้ลูกค้าเดินมาหา Netflix กลับเดินไปหาลูกค้าผ่านตู้ไปรษณีย์ พวกเขาเริ่มต้นด้วยบริการแบบจ่ายต่อครั้ง แต่จุดเปลี่ยนที่แท้จริงเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เมื่อ Netflix เปิดตัวระบบสมาชิกรายเดือนหรือ Subscription จ่ายราคาเดียว ดูได้ไม่จำกัด และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีค่าปรับคืนสาย ลูกค้าสามารถเก็บแผ่นหนังไว้นานแค่ไหนก็ได้ เมื่อดูจบก็แค่ส่งคืนในซองสีแดงที่เตรียมไว้ให้ แล้วแผ่นถัดไปในรายการที่อยากดูจะถูกส่งมาทันที สิ่งนี้คือการทำลายกฎเหล็กเดิมของอุตสาหกรรมหนังเช่า Netflix เริ่มสร้างอัลกอริทึมแนะนำหนังที่ชื่อว่า Cinematch เพื่อช่วยให้ลูกค้าเจอหนังที่ชอบ โดยไม่ต้องเดินหาบนชั้นวาง แม้ในช่วงแรก Netflix จะยังขาดทุน แต่พวกเขากำลังสร้างฐานข้อมูลพฤติกรรมผู้ใช้ที่ประเมินค่าไม่ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ Blockbuster ที่เน้นการขายหน้าร้านไม่มีทางมีได้เลย นี่คือเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่โลกธุรกิจต้องจารึก ในปี สองพัน Netflix ตกอยู่ในสภาวะวิกฤตทางการเงินจากฟองสบู่ ดอท คอม รีด เฮสติงและทีมงานเดินทางไปยังดัลลัสเพื่อพบกับจอห์นแอนติโนโก ซี อี โอ ของ Blockbuster เขาเสนอขาย Netflix ให้กับ Blockbuster ในราคา ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยเสนอให้ Netflix ทำหน้าที่เป็นฝ่ายออนไลน์ให้กับ Blockbuster ผลปรากฏว่าผู้บริหารของ Blockbuster หัวเราะเยาะข้อเสนอนั้น พวกเขามองว่า Netflix เป็นเพียงธุรกิจเล็กๆ ที่ไม่มีอนาคต และการเช่าหนังออนไลน์เป็นเรื่องเพ้อฝัน Blockbuster มั่นใจในอำนาจหน้าร้านของตัวเองมากเกินไป จนมองไม่เห็นว่าโลกกำลังหมุนไปทางไหน การปฏิเสธครั้งนั้นกลายเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ธุรกิจ เพราะในอีก สิบ ปีต่อมา Netflix จะมีมูลค่ามากกว่า Blockbuster หลายร้อยเท่า หลังจากหัวเราะเยาะได้ไม่นาน Blockbuster เริ่มรู้ตัวว่าภัยคุกคามนี้ของจริง ในปี สองพันสี่ Blockbuster เปิดตัวบริการออนไลน์ของตัวเองชื่อ Blockbuster Online และเริ่มทำสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ การเลิกเก็บค่าปรับคืนสาย แม้ว่าสิ่งนี้จะทำให้ลูกค้าพอใจ แต่มันกลับทำลายกำไรมหาศาลของบริษัทเอง นักลงทุนเริ่มไม่พอใจที่รายได้หดหาย เกิดความขัดแย้งภายในอย่างรุนแรงระหว่างผู้บริหารที่อยากลุยออนไลน์ กับเจ้าของแฟรนไชส์ที่อยากรักษาร้านแบบเดิมไว้ Blockbuster พยายามออกแคมเปญทศนิยมขาดตัว หรือ Total Access ที่ให้ลูกค้าเช่าออนไลน์ แล้วมาเปลี่ยนแผ่นที่หน้าร้านได้ ซึ่งเกือบจะทำให้ Netflix ล้มละลายได้จริง ๆ แต่ทว่าการเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้างนั้นช้าเกินไปหนี้สินที่สะสมจากการขยายสาขามากเกินไป เริ่มรัดตัว ขณะที่ Netflix ไม่มีต้นทุนหน้าร้านเลยทำให้พวกเขามีความคล่องตัวสูงกว่ามาก ในปี สองพันเจ็ด ในขณะที่ Blockbuster ยังวุ่นอยู่กับการจัดการปัญหาหน้าร้าน รีด เฮสติงส์ได้ตัดสินใจก้าวกระโดดครั้งใหญ่ Netflix เปิดตัวบริการ Watch Now ซึ่งเป็นบริการสตรีมมิ่งวิดีโอผ่านอินเทอร์เน็ต แม้ในช่วงแรกภาพจะแตกและมีหนังให้ดูน้อยมาก แต่เขารู้ว่าอนาคตไม่ได้อยู่ที่ไปรษณีย์แต่อยู่ที่ความเร็วแสงของไฟเบอร์ออปติก Netflix ยอมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อซื้อลิขสิทธิ์หนังมาลงในระบบออนไลน์ และเริ่มไปจับมือกับผู้ผลิตอุปกรณ์เทคโนโลยี ทั้งเครื่องเกมคอนโซลและสมาร์ททีวีเพื่อให้ปุ่ม Netflix ไปอยู่บนรีโมทคอนโทรล พวกเขาไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นแค่ร้านเช่าหนังอีกต่อไป แต่มองว่าตัวเองเป็นบริษัทเทคโนโลยี ความสะดวกสบายที่ลูกค้าได้รับจากการกดปุ่มเดียวแล้วดูหนังได้ทันที คือหมัดเด็ดที่ Blockbuster ซึ่งต้องขับรถออกจากบ้านไปเช่าหนัง ไม่มีทางสู้ได้เลย มาถึงปี สองพันสิบ ข่าวช็อกโลกธุรกิจก็มาถึง Blockbuster ยักษ์ใหญ่ที่เคยมีสาขาทั่วโลก ได้ยื่นขอรับการคุ้มครองการล้มละลายหนี้สินมหาศาลรุมเร้า พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปจนกู่ไม่กลับ ร้านค้าที่เคยคึกคักกลายเป็นที่ว่างเปล่า สาขานับพัน ค่อยๆ ปิดตัวลงทีละแห่ง จนเหลือเพียงสาขาเดียวในโลกที่เมืองเบนด์รัฐออริกอน ซึ่งกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตไปแล้ว ในขณะเดียวกัน Netflix เป็นบริษัทที่มีมูลค่านับแสนล้านดอลลาร์ และเริ่มสร้างคอนเทนต์ของตัวเองในชื่อ Netflix Original เพื่อไม่ให้ต้องพึ่งพาใครอีกต่อไป บทเรียนจากเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่ว่าใครมีเงินมากกว่ากัน แต่อยู่ที่ว่าใครปรับตัวได้เร็วกว่ากัน Blockbuster กลายเป็นสัญลักษณ์ของบริษัทที่ไม่ยอมทิ้งความสำเร็จเดิม ในขณะที่ Netflix เป็นตัวแทนของนวัตกรรมที่กล้าทำลายตัวเอง เพื่อสร้างสิ่งใหม่ที่ดีกว่า การล่มสลายของ Blockbuster และการผงาดของ Netflix คือกรณีศึกษาที่คลาสสิกที่สุดในประวัติศาสตร์ธุรกิจ มันสอนให้เรารู้ว่า คู่แข่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่คนที่ทำเหมือนเรา แต่ทำเก่งกว่า แต่คือคนที่ตั้งคำถามกับกฎเกณฑ์เดิมๆที่เราเชื่อถือมาตลอด Netflix ไม่ได้ฆ่า Blockbuster ด้วยแผ่น ดี วี ดี แต่ฆ่าด้วยความสะดวกสบายและการฟังเสียงของลูกค้า หาก Blockbuster ยอมรับฟังและปรับตัวตั้งแต่ตอนที่ Netflix ไปเสนอขายลูกสมุนให้ในวันนั้น ประวัติศาสตร์อาจเปลี่ยนไปอีกทาง ในโลกเทคโนโลยี การหยุดนิ่งเท่ากับถอยหลัง และความสำเร็จในอดีตอาจกลายเป็นกรงขังที่ขวางกั้นอนาคตของเราเอง วันนี้ Netflix อาจเป็นผู้ชนะ แต่พวกเขาก็ยังคงต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลา เพราะในโลกแห่งการแข่งขัน ไม่มีใครเป็นอมตะถ้ายังหยุดอยู่กับที่ พบกับเรื่องราวเทคโนโลยีที่น่าสนใจได้ใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจเบื้องหลัง ความสำเร็จและวิธีคิดในมุมมองต่างๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ ถอดรหัสกลยุทธ์ธุรกิจและเทคโนโลยี ในสไตล์ Geek Business Story แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อๆไป สำหรับใครที่อยากศึกษาเรื่องราวของบริษัทเทคโนโลยี หรือโมเดลธุรกิจอื่นๆ ต่อ ผมได้เลือกวิดีโอที่น่าสนใจไว้ให้แล้วบนหน้าจอ คลิกเข้าไปชมต่อได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ